สวัสดีนะคะพี่น้อง วันนี้ยายสม SKM เกษตรแฟมิลี่มาเอาเศษหญ้าเศษฟางพี่น้อง เพื่อที่จะมาคุมต้นสับปะรด ที่ถอนหญ้าไว้แล้วนะคะ ห่มดินพี่น้องเป็นการห่มดิน หญ้าก็สิบ่ค่อยได้เกิด แล้วก็ดินก็บ่แน่นพี่น้องเวลาฝนตกต่อไปก็สิเป็นอินทรีย์วัตถุเนาะ เมื่อตอนเขาย่อยสลายไปแล้ว อันนี้ก็ทำมาแล้วพี่น้องเห็ดมาแล้ว ได้ผลดีพี่น้อง เวลาเราถอนหญ้าเนาะหญ้าเกิดก็ถอนง่ายพี่น้อง ดินก็ไม่แน่นด้วยนะคะ ดินผุดีพี่น้อง แล้วก็คงความชุ่มชื้นดีเนาะสับปะรดเราเนาะก็งามพี่น้อง อันนี้เห็นผลจริงนะคะ เพราะว่าทำมาแล้วแต่ก่อนเอาปุ๋ยคอกใส่ก่อนพี่น้อง แต่ตอนนี้ยายสมเอาฟางเศษฟางเศษหญ้าก็ได้มาคุ้มก่อนพี่น้อง แล้วสิเฮ็ดให้ต้นบักหนาดเฮางามเร็วพี่น้อง งามเร็วใหญ่ไวอีก มาเอาขี้งัวพี่น้องนี่ปุ๋ยคอกขี้วัวไผมีขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่ก็แล้วแต่เด้อพี่น้อง อันนี้ไม่ได้หมักนะคะ ตักในคอกเลย หมักบ่ทันพี่น้อง เพราะว่าใช้ในสวนประจำทุกวันเลยนะคะ อันนี้ที่คุมห่มฟางไว้แล้ว เศษหญ้านำพี่น้อง เศษหญ้าเศษฟางเนาะหญ้าก็สิบ่ได้ค่อยเกิดปานใดเนาะหน้าฝน แล้วก็เอาขี้งัวนี่แหละพี่น้อง คุมด้านบนเลย ใส่ขี้งัวแบบนี้แหละ ใส่หลายเลยก็ได้พี่น้อง อันนี้ใส่มาแล้วไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราบ่ได้เอาใส่ลงพื้นก่อนเนาะ เราใส่ปกด้านบน ใส่แล้วก็สิประมาณนี้พี่น้อง ใส่ให้ทั่วทั่วเลย บางต้นก็โดนเครื่องตัดหญ้าเนาะ อันนี้มาเบิ่งดูแลบำรุงปีนี้แหละพี่น้อง แต่ก่อนก็ปล่อยทิ้งแล้วนะคะ แต่เขาบ่ตายพี่น้องทนมากๆ ส่วนด้านนี้ก็คือ ห่มฟางมาแล้วนี่ใส่ปุ๋ยคอกขี้งัวพี่น้อง ก็เบิ่งมาเป็นช่วงๆอยู่ก็ต่างกันเนาะ อันนี้ไม่ได้คุมฟางนะบ่ได้ห่มฟางพี่น้องก็เป็นแบบนี้แหละ หญ้าหลายก็ปล่อยทิ้งเนาะเฮารักษายาก ด้านนี้ก็ติดลูกให้กินเรื่อยๆพี่น้อง สิคุมเฟืองไว้คือกันห่มเฟืองพี่น้องคุมกระถางไว้เลย ฝนก็สิตกเลยพี่น้องอันนี้ สิได้ไปเซาฝนก่อนนะอันนี้ เฮ็ดให้เบิ่งเปรียบเทียบกันเนาะระหว่างกระถางกับแปลง มีกระถางแล้วก็ปลูกไว้ในกระถางหน่อกับบ่หลายอีกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยขยายไปเรื่อยๆ ปลูกไว้กินเองพี่น้อง อันนี้ใส่ปุ๋ยขี้งัวอย่างเดียวเลย เขียวนานเขียวทนพี่น้อง เขียวทนเขียวนาน อันนี้ฝนโปรยมาเมื่อกี้ ฝนตกเมื่อกี้ แต่บ่แห้งพี่น้องเลย คุมแล้วก็จะประมาณนี้ อยู่ในแปลง กับอยู่ในกระถาง แบบใดสิดี กว่ากันพี่น้อง